ครับอยู่กับผมแบงค์ฮาสาดรถเครื่องนะครับกับ คาวาซากิ Z1000 นะฮะโอ้โห ดำดุมากเลยคันนี้ โอ้โหหล่อมากดูหน้าหน่อย บอกได้เลยว่าตัวพันราคาไม่ถึง 200,000 นะที่นี่ที่เดียวกับฮาสาดรถเครื่องนะครับ Z1000 ปี 14 นะฮะ เปิดเลยฮะตามสไตล์เรานะครับสโลแกนตัดสดราคาพ่อค้าคันนี้ใครซื้อสดนะครับเปิดราคาก่อนเลย 179,000 บาทนะครับ 179,000 บาทพามาชมด้านหน้าฮะ ชิวหน้าสีดำตัวรถเองก็เป็นสีดำดูดิ เป็นดำแบบเมทัลลิกนะว้าว วิบวับว่ะดูดิ ว้าววิบวับ ไฟหน้าโคตรหล่อ เป็นรถ naked ที่บอกได้เลยว่าหล่อจริงๆนะฮะดุดันนะฮะหล่อดุดันแล้วไซส์เนี่ย ค่อนข้างที่จะใหญ่นะฮะ ไซส์ค่อนข้างที่จะใหญ่อ่ะมาดูปั๊มเบรกฮะนิชชินนะครับปั๊มเบรกนิชชินฝานี่ฝาแต่งนะครับ ฝาแต่ง อ่ะ ขยับมาดูด้านข้างนะกาบข้าง ก็ยังใสสะอาดนะ กาบข้างใสสะอาดมีรอยตรงไหนที่ชี้ให้ดูนะฮะ มีรอยตรงไหนชี้ให้ดูยังมีรอยตรง crash bar นะครับ สีมันแบบลอกนะเป็นรอยแบบสีลอกนะ น่าจะมีแบบว่าล้มปงล้มแปะมาแหละแต่ว่าก็โดนตัวนี้นะ ล้มแปะมาก็โดนนี่นะ crash bar นะไม่ได้โดนเครื่องนะฮะก็ถือว่าโอเคฮะ safe safe ครับ safe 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 พักทงพักเท้า ท่อเป็นไทเทเนียมนะครับ ท่อไทเทเนียมเปิดอกโชว์ท่อกันไปเลยนะฮะเปิดอกโชว์ท่อไทเทเนียมกันไปเลยแล้วก็ ปั๊มก็เป็นปั๊มเดิมนะแล้วก็เปลี่ยนสายถักนะ เป็นสายถัก บังโคลนหน้าก็เป็นคาร์บอนนะครับ บังโคลนหน้าคาร์บอน ก็ยางหน้าก็ สภาพก็ ขับได้นะฮะแต่ก็อันตรายนะครับใครจัดไฟแนนซ์ผมเปลี่ยนให้นะ เปลี่ยนแบบว่ามือสองสภาพดีให้นะครับใครจัดไฟแนนซ์เปลี่ยนให้นะจัดการให้เคลียร์ให้เรียบร้อยแน่นอนอ่ะมาดูเบาะ ด้านบนเบาะก็สวยงาม ตรงนี้อ่ะดูถังหน่อย ถังเนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่าอันนี้เป็นสีเป็นเมทัลลิกตัวนี้เป็นสีดำนะ สวยจริงๆแล้วก็มี คอถังตัวนี้เป็นคาร์บอนนะ นี่ไม่ใช่เป็นสติกเกอร์ลายน้ำนะเป็นคาร์บอนนะโอ้โหเรียกได้ว่าแบบเฮ้ย ค่อนข้างที่จะคุ้มเลยนะ179,000ได้ตัวพันแล้วก็ของแต่งขนาดนี้ยางหลัง สภาพยางหลังดอกเหลือนะฮะ แต่ถ้าใครอยากสมบูรณ์แบบเปลี่ยนนะ ใครอยากสมบูรณ์แบบเปลี่ยนได้เปลี่ยนนะฮะเอาดูฝั่งนี้ดูถังฝั่งนี้ ถังฝั่งนี้ก็ปกตินะฮะ ตัวนี้ก็เป็นแบบว่าฝาแบบ ฝาแต่งซึ่งเขาก็จะมีกุญแจให้นะ ตัวนี้ก็หลายตังค์นะ อ่ะเอาใหม่นะครับเมื่อสักครู่นี้ เมมเต็มนะฮะ ขออภัยด้วยฮะโอเคก็คือพอเราหมุนคลายมาปุ๊บเนี่ยเราก็เนี่ย เล็บจิกออกมาออกมา นี่ฮะ พอเวลาปิดก็ แป๊บนึงนะ ลงล็อกเข้าไปแล้วก็ใช้กุญแจของมันหมุน ขันปิดอันนี้ก็เป็นแบบว่า safe นะฮะเผื่อกันแบบว่าใครแบบมาซนนะเล่นรถของเรา โอเค เอาลองดูฝั่งนี้ฮะ แฟริ่งฝั่งนี้ ถือว่ายังสวยงามนะ fairing ฝั่งนี้ยังสวยงาม ตอนนี้ขอไฟก่อนนะ ขออนุญาตหยิบไฟ เปิดไฟฉายนะมืดหน่อย อ่ะ โอเค อ่ะ fairing สวยงามนะสวยงาม อันนี้ก็ สวยงาม นี่เป็นรอยน้ำยาขัดนะ แผงเครื่อง ปกติฮะแผงเครื่องปกติ ดูสวิงอาร์มดูโซ่ตัวนี้ก็เป็น pure carbon นะครับ บางโคเป็น pure carbon โซ่ดำหมุดทองนะ โซ่ดำหมุดทอง สเตอร์เหลือๆเลยสเตอร์เหลือๆอ่ะ ฟังเสียงกันสักนิดหนึ่งนะเดี๋ยวขออนุญาต ดับไฟฉายก่อนนะ ดับไฟฉาย โอเค ฟังเสียงกันหน่อยฮะสำหรับ Z1000 ปี 14โอ้ทุลักทุเลมากเลยว่ะกุญแจ2ดอกนะครับ มีไฟบอกเกียร์นะมีที่บอกค่าแบตนะครับ เสียงแบบ ดังมากนะเสียงดังมาก เสียงเร้าใจเลยฮะ ไวโจนี่เร้าใจเลย โอ้ย หูแทบแตก เด็กร้องไห้เด็กร้องไห้ โอ้โห 175,000 บาทได้ขับตัวพันนะฮะ naked sport naked หล่อๆท่อ full ไทเทเนียมนะฮะ เสียงเร้าใจมากเลย แล้วสวยนะสภาพนี่คือแบบคือสวยเลย สวยปิ๊งเลยดูดิ สีเงาฉ่ำเลยฮะอ่ะ179,000 บาทสำหรับคนชอบสดนะฮะ ถ้าจัดไฟแนนซ์เรา 199,000 บาทนะครับ 199,000 บาทนะฮะจัดไฟแนนซ์ก็ออกรถนิดๆหน่อยๆนะฮะผมจำไม่ได้ออกรถเท่าไหร่นะหรือใครอยากออก0 บาททักมาได้ฮะทักมาได้ จัดให้ได้นะใครอยากออก0 บาทจัดให้ได้มาเลยนะโอเคฝากด้วยนะครับคันนี้ก็สนใจโทรนะฮะ0952355550 ครับหรือว่าค้นหาในเฟซนะว่าฮาสาดรถเครื่องนะครับแล้วก็จะมีเฟซผมมีประมาณ3เฟซนะฮะแล้วก็ จะมีเพจอีก2เพจนะครับ หรือทักเข้ามาที่ณเดชน์โทมเนก็ได้นะฮะหรือถ้าท่านดูคลิปนี้จากเซลล์ของผมนะฮะก็คุยต่อที่เซลล์ของผมได้เลยนะครับ โอเคครับยังไงฝากคลิปนี้ด้วยครับสวัสดีครับ